วิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักวัตถุที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับผมในลักษณะที่เป็นแถบอยู่สองตัวเนาะคือแถบดาวเคราะห์น้อยและก็แถบไคเปอร์นะครับ ในแถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็จะมีดาวเคราะห์น้อยนะครับผมแล้วก็เขาจะแอบมีดาวเคราะห์แคระอยู่ในนั้นหนึ่งตัวนะคือซีรีส์นะครับผมจากนั้นเราก็จะมาดูแถบไคเปอร์นะครับผมซึ่งก็จะมีวัตถุอีกจำนวนมากเลยนะครับที่อยู่ในแถบนั้นซึ่งแถบไคเปอร์เนี่ยวงโคจรเขาก็จะอยู่หลังจากวงโคจรของดาวเนปจูนไปนะครับผมเรามาเริ่มต้นดูที่แถบดาวเคราะห์น้อยด้วยกันนะครับ นี่เป็นภาพแสดงแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับพวกเราเห็นไหมขอบคุณภาพทั้งหมดจาก NASA ด้วยนะครับผมก็ตรงนี้เป็นวงโคจรของดาวเคราะห์ชั้นในของระบบสุริยะนะครับผมตรงนี้ดวงอาทิตย์เห็นไหมครับ ไล่เรียงมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้เป็นดาวอังคารเนาะ ตรงนี้เป็นดาวเคราะห์น้อยตัวหนึ่งที่ที่ภาพของ NASA เขาเขาศึกษาเนาะตัวหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งเจ็ด วาย อี เอส เนี่ยนะครับ อืมอ่าตัวแถบตรงนี้ครับผมที่เหมือนเป็นฝุ่นผงตรงนี้เป็นวัตถุต่างๆตรงนี้เราเรียกว่าดาวเคราะห์น้อยนะครับผมเป็นวัตถุชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับผมเล็กนี่คือกำลังเทียบกับขนาดของดาวเคราะห์นะเขาโคจรอยู่นะครับเป็นระนาบอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและวงโคจรของดาวพฤหัสที่อยู่เลยหน้าจอออกไปตอนนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าโอเคจุดต่างๆเหล่านี้เป็นตำแหน่งของดาวเคราะห์น้อยนะครับผมที่โคจรอยู่เป็นแถบระหว่างวงโคจรของดาวอังคารเห็นไหมครับแล้วก็วงโคจรของดาวพฤหัส เรื่องของการค้นพบแถบดาวเคราะห์น้อยมันเริ่มต้นแบบนี้นะครับว่า คือในอดีตเนี่ยเมื่อประมาณปี ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมก็มีการค้นพบ ตัวเนี่ยครับผมในภาพนี้เลยคือซีรีส์นะครับผมหรือเซเรสก็ได้เนาะแล้วเขาก็ตั้งให้ว่าเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่ค้นพบนะครับผมแต่ว่าต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราค้นพบว่าเราเราพบวัตถุต่างๆอีก จำนวนมากเลยนะครับผมมีทั้งเล็กทั้งน้อยทั้งใหญ่นะ มันไม่กลมมันไม่ค่อยเป็นทรงกลมเท่าไหร่ใช่ไหมมีทั้งเล็กทั้งน้อยทั้งใหญ่เนี่ยโคจรอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในบริเวณโคจรที่ เอมันมันอยู่ในแถบแถบเดียวกันน่ะดังนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยไม่จัดสิ่งเหล่านี้ อยู่ในประเภทของดาวเคราะห์ไม่จัดอยู่ในประเภทของดาวเคราะห์นะครับผมรวมถึงซีรีส์ด้วยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยในเวลาต่อมาก็มีการนิยามวัตถุที่วิ่งวนโคจรเป็นแถบตรงนี้นะครับผมว่าดาวเคราะห์น้อย แล้วแถบของการโคจรของดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็เรียกมันว่าดาวเรียกมันว่าแถบดาวเคราะห์น้อย ภาษาอังกฤษของดาวเคราะห์น้อยคือ asteroid นะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษของแถบดาวเคราะห์น้อยคือ asteroid belt นะตอนแรกตัวซีรีส์เองก็ถูกจัดเป็นดาวเคราะห์น้อยตัวหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่มากเลยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมก็ปัจจุบัน ตัวดาวซีรีส์เนี่ยถูกจัดเป็นดาวเคราะห์แคระไปแล้วนะครับผมเป็นดาวเคราะห์แคระแค่อันเดียวนะที่ค้นพบณปัจจุบันณวันนี้นะครับผมที่ที่ เราเจอว่าอยู่ในแถบระบบสุริยะชั้นในอ่ะอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยดาวเคราะห์น้อยเขาควรจะโคจรอยู่ในแถบ belt เมื่อกี้ใช่ไหมครับแถบ asteroid belt แถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยแต่ว่ามีบางครั้งนะครับผมที่ดาวเคราะห์น้อยบางตัวเนี่ยได้รับอิทธิพลจากแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงของของวัตถุอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะมีการชนกันหรือว่าได้รับอิทธิพลแรงเหล่านั้นนะครับผมทำให้เขาเคลื่อนออกมาจากบริเวณแถบดาวเคราะห์น้อย แล้วถ้าเขาเคลื่อนเข้ามาอยู่ใกล้โลกเนี่ยเราก็จะเรียกพวกเขาว่า near Earth asteroid นะครับหรือว่าดาวเคราะห์น้อยที่โคจรเข้ามาใกล้โลก มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่มากมายเลยนะครับผมขนาดใหญ่มากกว่า หนึ่งพัน เมตรเป็นกิโลก็มีนะครับเล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆเป็นหินก็มีนะครับผม เราพบจำนวนมากเลย นี่เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเบนนูเนาะที่มีช่วงหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยแหละที่เขาคาดว่าเออมันจะเข้ามาใกล้โลกมากๆเลยแล้วก็ NASA ก็ได้ส่งยานไปศึกษาแล้วก็กำลังจะเก็บชิ้นส่วน มามาศึกษาที่โลกนะฮะ การกำเนิดของ แถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยคือตอนแรกมีทฤษฎีนะครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยแถบดาวเคราะห์น้อยมันกำลังจะกลายเป็นดาวเคราะห์แล้วล่ะแต่ว่าเขาได้รับอิทธิพลแรงดึงดูดนะครับผมของ เจ้าดาวพฤหัสตรงนี้นะครับผมทำให้เขาไม่สามารถฟอร์มตัวเป็นกลุ่มเป็นดาวเคราะห์ได้ดังนั้นก็จึงมีการโคจรเป็นแถบแบบนี้อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับผม ตรงนี้เป็นคลิปที่อ่าเป็นคลิปที่นำมาจาก Channel ของ NASA Jet Propulsion Laboratory นะครับผมแสดงถึงดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดที่ศึกษาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ สีฟ้าเนี่ยหมายถึงดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ใกล้โลก ที่สามารถมาโคจรใกล้โลกได้นะ และสีส้มนะครับก็จะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยหลักนะฮะ เมื่อเวลาผ่านไปเราเห็นว่าจำนวนจุดมันเพิ่มมากขึ้นนะฮะนั่นแปลว่าเราค้นพบมากขึ้นไงฮะ ขอ stop คลิปเราเห็นวงโคจรของโลกไหม <laughs> นี่นะฮะอันนี้คือดวงอาทิตย์อันนี้คือพุธศุกร์แล้วก็นี่คือวงโคจรของโลกเห็นไหม นี่คือวงโคจรของดาวอังคารนะครับจริงๆแล้วเราพบว่ามีวัตถุเล็กน้อยจำนวนมากนะครับผมที่ที่โคจรอยู่ นอก asteroid belt อ๋อเยอะมากๆเลยนะครับผม คำถามคือมันชนเราไหม <laughs> นะครับตรงนี้เป็นแถบดาวเคราะห์น้อยหลักนะครับผมสีส้มตรงนี้นะ แล้วก็จะมีดาวหางผสมอยู่ในนี้บ้างนะครับผม คำถามก็คือแล้วมันชนเราบ้างไหมนะครับผม คำตอบก็คือมันมันมีอยู่บ้างนะครับในชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับเเราเรียกว่าดาวตกเนี่ย คือคือเรามีวัตถุเล็กๆนะครับมีหินเล็กๆเนี่ยที่พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกทุกวันนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็จะเผาไหม้มันก็มีขนาดเล็กเล็กลงเรื่อยๆจากการเผาไหม้แล้วก็หายไปในชั้นบรรยากาศนะครับผมเราเรียกว่าเขาว่าดาวตก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยแล้วชนพื้นเราเรียกพวกเขาว่าอะไรครับ อุกกาบาต ถูกไหมอ่าอ่าจริงๆแล้วมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับผมมันก็จะมีมีบ้างที่เป็นอ่าดาวเคราะห์น้อยใกล้โลก Near Earth Asteroid เนี่ยนะที่ที่มันมีขนาดใหญ่ แล้วมันมีโอกาสน้อยครับเหล่านี้ที่จะมาชนโลกตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาดูนะแต่แต่ทุกวันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่เขาก็สนใจนะครับในการเฝ้ามองท้องฟ้าว่ามีอะไรไหมที่จะเข้ามาชนโลกเรา เรามาดูเนื้อหาด้วยกันนะครับ จดไปด้วยกันเลยนะดาวเคราะห์น้อยนะครับ ดาวเคราะห์น้อยเป็นวัตถุขนาดเล็กครับผมที่เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์นะครับผมแล้วเขาก็จะโคจรนะครับเป็นแถบ ที่แถบดาวเคราะห์น้อยครับผม อืม Asteroid Belt นะครับซึ่งมันจะอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสนะฮะ องค์ประกอบองค์ประกอบหลักๆของเขานะครับผมก็จะเป็นหินกับโลหะ ซึ่งถ้าเราจะลงไปถึงส่วนประกอบนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นคาร์บอนนะฮะมีคาร์บอนเอยนะครับมีซิลิเกตนะครับผมแล้วก็มีเหล็ก อยู่บ้างนะครับผมอตอนแรกเนาะเราเราพบว่าซีรีส์จัดให้เป็นดาวเคราะห์น้อยใช่ไหม จากนั้นเมื่อเมื่อหลังจากปี สองพันหก เป็นต้นมานะครับมันมีคำว่าดาวเคราะห์แคระเกิดขึ้นถูกปะเพราะฉะนั้นต่อมาซีรีส์ก็ถูกตัดออกจากการจัดประเภทเป็นดาวเคราะห์น้อยนะครับผมปัจจุบันซีรีส์ก็ให้เป็นดาวเคราะห์แคระที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมเราจะมาดูแถบไคเปอร์ด้วยกันนะครับแถบไคเปอร์มีวัตถุอีกจำนวนมากเลยโคจรอยู่หลังวงโคจรของ ของของดาวเนปจูนนะครับผมดูรูปด้วยกัน อันนี้เป็นภาพ เห็นไหมวงโคจรของของดาวต่างๆนี่ไม่ไม่ตรงตามสเกลนะครับก็ยูเรนัสเนปจูนแล้วก็นะครับหลังวงโคจรของเนปจูนก็จะเป็นแถบตรงนี้ เราเรียกว่าแถบไคเปอร์ นะครับแถบไคเปอร์ก็จะเป็นบริเวณที่มีวัตถุมากมายนะครับปัจจุบันคาดนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามีวัตถุตรงนี้นับร้อยล้านชิ้นนะครับผมก็อาจจะมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน ชิ้นนะที่ที่เขาตัวตัวใหญ่มากมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับผมแล้วก็ คือเราจะเห็นเนาะ พลูโตก็จัดเป็นวัตถุหนึ่งนะครับที่อยู่ในแถบไคเปอร์ด้วย นะ อ่ะตรงนี้เป็นภาพการ อะไรล่ะนี่เป็นภาพลูกศรสีแดงการวิ่งนะครับของของโปรเจกต์ยานอวกาศที่ชื่อว่า New Horizon ที่ล่าสุดเขาไปถ่ายเอาภาพของดาวพลูโตมาให้เราดูถูกไหม เขาถูกปล่อยนะฮะผ่านดาวพฤหัสนะแล้วก็แชะถ่ายภาพของชั้นบรรยากาศดาวพฤหัสบางส่วนมาให้เราดูในปี สองพันเจ็ด นะครับผมแล้วก็เมื่อปี สองพันสิบห้า เนาะเราก็ได้ภาพถ่ายของพลูโตนะครับบวกกับดวงจันทร์ตัวใหญ่ของเขาที่ชื่อว่าแครอนนะครับมาหาเรา ในในปี สองพันสิบห้า นะ อันนี้เป็นภาพถ่ายของของดาวพลูโตนะครับผมที่ชัดเจนจริงๆถ่ายชัดลงไปถึงรายละเอียดของพื้นผิวดาวพลูโตเลยทีเดียวนะครับผม เรื่องมันเป็นอย่างนี้ในการในการค้นพบแถบไคเปอร์เนี่ยนะ คือตอนแรกเนี่ยคล้ายๆกับสมัยซีรีส์นะฮะ เราเราเจอพลูโตก่อนนะ แล้วก็เขามีดวงจันทร์ชื่อดวงใหญ่ชื่อแครอนเนาะ น่ารักดีสองตัวนี้นะครับเขาเขาจะหันหน้าเข้าหากันนะแล้วก็โคจรหมุนรอบกันและกันนะฮะเหมือนเหมือนแจ็คกับโรสในไททานิกเนาะหมุนวนวูวูวูโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปเลย เราเจอพลูโตใช่ไหมครับผมจากนั้นเราเราก็เริ่มเจอ ลักษณะของคือเมื่อก่อนพลูโตจัดเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เก้านะฮะเมื่อก่อนในตำราวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีดาวเคราะห์ทั้งหมดเก้าดวง จากนั้นเนี่ย เราก็พบวัตถุอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมีทั้งอีริสนะครับผม แบบเนี้ย พบวัตถุชิ้นน้อยชิ้นใหญ่มากมายทั้งกลมและไม่กลมเนี่ยอยู่อยู่ในบริเวณโคจรรอบๆแถวๆนั้นนะฮะทำให้มีการลงข้อสรุปอีกครั้งนะครับผมว่าเราจะเรียกดาวพลูโตว่า ว่าดาวเคราะห์อยู่หรือไม่นะครับผมจนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าเราจะไม่เรียกดาวพลูโตว่าดาวเคราะห์อีกต่อไปแต่ว่าเราจะเรียกวัตถุเดี๋ยวครูจะบอกนะว่ามีอะไรบ้างวัตถุที่มีคุณลักษณะเหล่าเหล่านี้สี่ห้าอย่างประมาณสี่อย่างเนี่ยว่าดาวเคราะห์แคระ หรือภาษาอังกฤษก็คือ dwarf planet dwarf แปลว่าแคระใช่ไหมครับแปลว่าตัวเล็กคนแคระอย่างเงี้ย planet คือดาวเคราะห์ ปัจจุบันเรามี dwarf planet หรือดาวเคราะห์แคระทั้งหมดอ่าห้า ห้าตัวนะฮะ มาดูเนื้อหาที่เราจะจดด้วยกันนะฮะ นักเรียนดูตามเลยนะครับผมดาวเคราะห์แคระ ไม่ไม่เอาดาวเคราะห์แคระครูจะเอาแถบไคเปอร์ก่อน เอาหมดเลยอะไรกันอะดาวเคราะห์ แคระนะครับผม ดาวเคราะห์แคระเอยนะครับผม อ่าแล้วก็แถบ ไคเปอร์ ภาษาอังกฤษของดาวเคราะห์แคระก็คือ the dwarf planet นะครับไคเปอร์เขียนอย่างนี้นะฮะ เหมือนคุยเปอร์ไหม คุยเปอร์แถบคุยเปอร์นะฮะแถบไคเปอร์ เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผมนี่เป็นหัวข้อของเราเอาล่ะอันที่หนึ่งนะครับผมดาวพลูโตเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์แคระ นะครับผมส่วนแถบไคเปอร์เนี่ยเป็นแถบของวัตถุจำนวนมากนะครับผมที่อยู่หลังวงโคจรของดาวเนปจูนนะฮะ เขาอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่สิบถึงห้าร้อย หน่วยดาราศาสตร์นะครับผม จำหน่วยคำว่าหน่วยดาราศาสตร์ได้ใช่ไหม หนึ่งหน่วยดาราศาสตร์เท่ากับระยะทาง จากดวงอาทิตย์ถึง ถึงโลกนะครับผม ปัจจุบันนะฮะแถบไคเปอร์เนี่ย อันแถบไคเปอร์ปัจจุบันนะเราพบว่าปัจจุบันคือ now นะตอนนี้นะครับในอนาคตเราอาจจะพบมากขึ้นเนาะเราพบว่ามีวัตถุต่างๆ เราคาดว่านะฮะ คาดว่ามี วัตถุต่างๆเนี่ยนะครับผมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางครูใช้เขียนยังไงดี เส้นผ่าศูนย์กลางย่ออย่างนี้แล้วกันเนาะเส้นผ่าศูนย์กลางที่มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยในแถบไคเปอร์เนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดวง นะครับผมแล้วก็เราคาดว่าอาจจะมี วัตถุที่เขามีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะ น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยอยู่นับ ร้อยล้านชิ้นเลยนะ อืมนี่คือความความแถบไคเปอร์ของเขานะครับผมส่วนตัวต่อไปที่เราจะต้องต้องรู้จักเลยนะก็คืออะไรฮะดาวเคราะห์แคระของเรา ดาวเคราะห์แคระคืออะไรจริงๆเป็นเป็นคำ ใหม่ตอนนู้นเนาะเป็นคำใหม่นะครับผมสมัยตอนนู้นละนะ ที่เขานิยามขึ้นมานะผมดาวเคราะห์แคระหรือ dwarf planet เนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ที่ถูกจัด นะครับเมื่อเราค้นพบสิ่งใดและเขาเข้าข่ายสี่เกณฑ์เนี่ยจะถือว่าเป็นดาวเคราะห์แคระนะครับผมเกณฑ์นะครับผมหรือคุณลักษณะ คือจะต้องมีสี่ข้อนี้อันที่หนึ่งเขาต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์นะ อืม นะครับผมเป็นอยู่ในอำนาจของระบบสุริยะนะครับสองเขาต้องมี มีมวลมากพอ นะครับผมมากพอจนทำให้เกิดสมดุล สมดุลระหว่างแรงของแรงโน้มถ่วงของดวงดาวอะกับแรงที่ทำให้วัตถุแข็งเกร็งนะครับผมที่สามารถทำให้ตัววัตถุชิ้นนั้นน่ะ มีความเป็นทรงกลม นะครับผม มีความเป็นทรงกลมหรือเกือบกลมสมบูรณ์ได้ นี่คือเกณฑ์ข้อที่สองนะครับผม สมดุลระหว่างแรงดึงดูดของดวงดาวกับแรง ตรงนั้นนะฮะที่ทำให้วัตถุแข็งเกร็งเนี่ยเรียกว่าสมดุลไฮโดรสแตติกนะครับผม อันที่สามเนี่ย เขาจะต้องมีวงโคจรที่ไม่แน่ชัด นะครับผมไม่แล้วก็เขาจะต้องไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดหรือว่าควบคุมวงโคจรของวัตถุต่างๆรอบตัวเขาได้นะฮะ นะอืมแล้วก็เกณฑ์ข้อสุดท้ายนะครับผมเกณฑ์ข้อสุดท้ายก็คือเขาต้อง ไม่ไม่เป็นของคนอื่นเนี่ย ไม่เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวดวงอื่นนะครับผม นะครับผมซึ่งปัจจุบันนะเราพบว่าเรามี ดาวเคราะห์แคระเนี่ยอยู่ทั้งหมดห้าดวงนะครับผมซึ่งจะมีอยู่สี่ดวงนะครับที่อยู่ในแถบไคเปอร์ดาวพลูโตนะครับผมมีตัวอีริสนะครับผมมีน้องพลูโตมีน้องอีริสนะมีน้องอะไรล่ะอะไรเฮาเมอา เฮาเมอานะครับผมแล้วก็น้องมาคีมาคี นะครับผมตรงนี้เขาอยู่ในแถบไคเปอร์ นะครับผมในระบบสุริยะชั้นนอกของเราเนี่ยแหละแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งชื่อว่าซีรีส์นะครับผมซึ่งตัวนี้อยู่ at อันนี้อยู่ at แถบไคเปอร์นะอันนี้อยู่ at แถบดาวเคราะห์น้อย เงาเงาอยู่ตรงนั้นนะครับเขาตัวใหญ่กว่าเพื่อนๆในดาวเคราะห์น้อยเขาด้วยเนาะ เราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะค้นพบอะไรเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์เนาะและนี่ก็คือสรุปของคำสำคัญนะครับผมของครั้งนี้นะดาวเคราะห์น้อยนะครับ asteroid ถูกไหมก็ อยู่ในวงโคจรของแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับผมดาวเคราะห์น้อยนะครับ asteroid นะครับผมแล้วก็ดาวพลูโตนะครับแถบไคเปอร์แล้วก็ดาวเคราะห์แคระครับผม